สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Streamer Life Simulator นะครับสำหรับ part นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ ห้า กันแล้วนะ เอาล่ะ เราก็จะไปเล่นต่อจาก part เดิมกันเลยนะครับ โดยตอนนี้ผมก็มีเครื่องขุดบิตคอย อยู่กี่เครื่องเอ่อห้าเครื่องนะครับนี่ ก่อนหน้านี้ผมไปซื้อมาเพิ่มสองเครื่องนะ แล้วก็ ผมต้องอาบน้ำสักหน่อย <laughs> ดูอุณหภูมิในห้อง เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู สามสิบเอ็ด องศาเห็นไหมซ้ายล่างอ่ะ โอ้โห ร้อนตับแตกนะครับ อ่ะ แล้วผมก็สั่งแอร์มาแล้วด้วย ผมสั่งแอร์มาละนี่ เอ่อ ผมสั่งแอร์รุ่นพันสองนะครับ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยดูทีหลังนะ ไม่รู้ว่าอุณหภูมิในห้องจะลดลงเยอะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราวิ่งไปทำงานก่อน เราจะต้องไปทำงานหาเงินแล้วก็ <laughs> เปิดหวยเพื่อถูกรางวัล แล้วก็เอามาซื้อเจ้าเครื่องขุดบิตคอยน์ต่อนะครับ ไป let's go นี่งานเราอยู่ที่ สามสิบ เมตรใกล้ๆ ตำรวจมา <laughs> ขับรถชนตรงนี้อีกแล้ว จุดยอด <laughs> เราชนกันยับเลย โอเคทำงานได้อย่างได้แล้ว โอเค ได้เงินมาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ บวก เออลบ energy ยี่สิบสี่ ไม่ใช่บวกนะ เอาละก็ เรามาเปิดคอมกันดู ว่าตอนนี้เครื่องบิตคอยเราทำงานไหม ทำงานหกเครื่องนะครับ เครื่องขุดห้ารวมเครื่องเราเป็นหกนะ โอเค แล้วก็ตอนนี้เรามีถือเหรียญไว้เท่าไหร่ กดผิด เอ่อ คริปโต อ่า ตรงนี้นะ นี่เลยบิตคอยขึ้นนะครับ มา สี่พันห้าร้อย แล้วก็เราถือไว้ ศูนย์จุดสอง เหรียญ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ ก็รู้สึกว่าจะขึ้น แบบเรียลไทม์เลยนะ เมื่อกี้เพิ่งขึ้นนะ โอเค ตอนนี้ก็ดึกแล้ว เดี๋ยวเราไปนอนสักหน่อยนะครับ ปึ๊บ เหมือนเดิม เช้ามาเราก็ <laughs> ขุดหวยโชว์ชาวบ้านเขานะ <laughs> โชว์ดวง ดวงดีหรือดวงจู่นะ โชว์ชาวบ้านเขาได้ดู โอเค ก็เปิดมาหน้าขุดหวยมีเงินอยู่ สามร้อย จะพอแล้วเกือบ สี่ร้อย เปิด โอ บี เอส ขึ้นมา Chatting Start นะครับ โอเค ทักทายชาวคอมเมนต์เราหน่อย ก็ Good day any นะ แค่นี้ก็พอนะครับ Good day any โอเค แล้วเราก็ทักทายเสร็จแล้วก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาเลย ขอให้ ดวงจงอยู่กับข้านะ วันนี้ผมจะเปิดฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับ มันจะต้องได้สักวันหนึ่งอะนะ ฝั่งซ้ายนี่เรายังไม่ถูกรางวัลใหญ่เลยนะ โอเคมา อ้าว โอ้โห มาแฮกอะไรตอนนี้ ตอนขูดหวยด้วย หุยหุยห้าพัน ห้าพันสองอัน โอ้ เปิดมาอย่างสวย G Y X W G Y X W โอเค บล็อกสำเร็จ เฮ้ยไอ้ลูคัสแม่มาถูกจังหวะมากเลย มันมาช่วงที่เรากำลังจะลุ้นนะ โอเค ยังไง อุ้ย ห้าเค โอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิ เปิดคลิปมาถูก ห้าเค เฮงสุดๆ โอเค แล้วก็ตอนนี้แอดมินผมเริ่มทำงานนะครับ ไอ้พวก toxin นี่เต็มไปหมดเลยนะ เขาก็ไล่ลบนะว่าไอ้คอมเมนต์ไหนมัน toxin เขาลบไปนะครับ เริ่มทำงานแล้ว แต่ว่าค่า Steam toxin มันก็เพิ่มขึ้นสูงอยู่ดีนะ คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ โอเค ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ห้าพัน มีเงินซื้อบิตคอยน์แล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ย มาอีกแล้ว หนึ่งพัน ยังไง โอ้โห ไม่ถูกฮะ ไม่เป็นไรนะ ก็วันนี้ก็คุ้มแล้วแหละ ได้ห้าพันนะครับ โอเคเลยวันนี้ ลูคัสมันพาโชคมาจริงๆ เอ้ย เฮ้ย หนึ่งเค อีกแล้ว ยังไง โอ้ย ถูก หนึ่งเค โอ้โห วันนี้มันเป็นวันของผมจริงว่ะ มา ขูดให้หมดเลยแล้วกัน ยังไง ถูกหรือเปล่า ไม่ถูก แต่ว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ถูกรางวัลใหญ่กับวันละวันรางวัลรองนะ ไม่รู้ หนึ่งหมื่น มีจริงหรือเปล่านะ ผมไม่เคยเห็นเลย มีแต่ ห้าเค นะที่เห็นเยอะสุด โอเค ตอนนี้เรามีเงินอยู่ หกพันเก้าร้อย นะครับ เกือบ เจ็ดพัน ก็ดวงดีจริงๆวันนี้ อ่ะ ก็ปิดไปแล้วก็สั่งอาหารยั่วน้ำลายชาวคอมเมนต์ต่อนะครับ สั่งเหมือนเดิม สเต็ก รอบนี้ผมจะซื้อของหรูหรามากินสักหน่อยนะ เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นนี่ไหม มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อยากกินของหวานอะเอาเป็นอันนี้ละกัน น่าจะเป็นของหวานนะครับ อ่า แอดไป วันนี้ถูกหวยนะครับ ให้รางวัลตัวเองหน่อย ก็ complete payment อ่า เรียบร้อย แล้วก็บอกลาชาวคอมเมนต์นะครับ สวัสดีทุกคน โอเค ปิดไปนะ ปิด เอ่อ ปิดเลย อ่ะ แล้วก็เรามาดู Streamlabs นะครับ ว่ามีคนโดเนทเราเยอะไหมไอ้มียี่สิบห้า มียี่สิบห้านี่ก็ดีนะครับ โอเคเลย มา วันนี้ เราจะไป เอ่อ ซื้อเครื่องบิตคอยน์มาเพิ่ม แล้วก็ราคาบิตคอยน์ตกไป ดูดิ ตกยี่สิบสองเลยอะ อะไรเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราเหรียญ อีเทเรียมนะครับ ลดลงมาประมาณ แปดสิบ ผมก็จะช้อนขึ้นมานะ ถ้ามีตังค์นะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราไปกินข้าวแล้วก็เราไปทำงานดีกว่า เฮ้ย แอร์มาส่งแล้ว เออ ปิด ปิด อ่า ปิด ปิดแมปไปก่อน แล้วก็ดู คอมเมนต์นะ ไม่ใช่สิ Messenger นะครับ ข้อความมีบินมาแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมาจ่ายนะ แล้วก็เป็นงานทั้งนั้นเลย โอเค ก็กินข้าวกันสักหน่อย ปุ๊บ อ๋อ อร่อย สุดยอด นี่ไง แอร์สีดำมาแล้ว ติดถ้าติดในห้องมันจะ มันจะอันนี้ป่ะ เราติดในห้องนอนดีกว่า เรานอนในห้องแอร์นะครับ มันจะสบาย เราควรจะติดไว้ตรงนี้ หรือเปล่า มันควรติดไว้ตรงไหน อ๋อ ต้องย้ายฝั่งด้วยนะครับ นี่ เอาไว้ปลาย ปลายเตียงนะ แอร์มันก็จะ เย็นเรานะครับ ถ้าเราอยู่ใต้แอร์มันก็จะร้อนนะ อย่าไปเอาแอร์อยู่ใต้เตียงนอนนะ <laughs> โอเค ก็ได้แอร์มาละ เปิดปะ ต้องเปิดปะ เซตไว้ที่ ยี่สิบห้า องศา โอเค Turn on เรียบร้อย อุณหภูมิจะลดหรือเปล่า รอดูนะครับ เครื่องเดียวไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะ มีเครื่องนี้ห้า เครื่องขุดบิตคอยน์ เออ ใช่ ไหนๆก็ถูกหวยนะครับ เรา เดี๋ยวไปซื้อเครื่องขุดหมดเลยดีกว่า เรามาซื้อการ์ดจอดีกว่า การ์ดจอใหม่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนมาดูซิ display card นี่การ์ดจอนะ ตัวที่ดีที่สุดเท่าไหร่ สองพันสี่ร้อย เป็น สามศูนย์แปดศูนย์ ที เอ จัดไป แล้วก็ซื้อแรมมาเพิ่มด้วย เอาแรม แรม แปดจิก ห้าดาวนี่ สองพันสี่ร้อย โอ้โห แพงจัด เอาเป็นตัว พันสองร้อย มาแล้วกัน สองตัวอะไร สามพันหกร้อย complete โอเค รอของมาส่ง เหลือเงินเท่าไหร่ก็ไปซื้อเจ้าเครื่องขุดนะครับ ตอนนี้ก็อัปเกรดคอมไปเรื่อยๆเนาะ โอเค เรารีบไปทำงานดีกว่า เดี๋ยวจะสายนะครับ ถึงยังไงเราก็ต้องไปทำงานนะ ตอนนี้ก็ รายได้หลักๆเราอาจจะเป็นการขูดหวยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องหาค่าไฟโดยการมาทำงาน <laughs> เผื่อวันไหนไม่ถูกหวยไม่มีเงินนะครับก็มาทำงาน โอเค ทำงาน start work เรียบร้อย บวกเงินร้อยสิบ ร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ลบ energy ไป ยี่สิบสี่ ตอนนี้ปวดท้องมากเลย toilet เต็มเลย แต่รอก่อน ไหนๆก็ลงมานะครับ อั้นไปก่อน <laughs> เราไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ก่อน โอเค ข้างนอกอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา อากาศกำลังดีนะครับ ยี่สิบห้า อุณหภูมิห้องนะครับ ซื้อ โอ้โห ต้องไปเบิกเงินลืม ถ้าซื้อสามเครื่องมันประมาณ สองพันสี่ร้อย ถ้าสี่เครื่องอ่ะ ไม่พอนะงั้นซื้อสามเครื่องแล้วกัน เบิกมา สองพันห้าร้อย แล้วมีเงินอยู่ สองพันสี่ร้อย เบิกมา สองพัน นะครับ เบิกมา สองพัน โอเค ทำไมเบิกได้แค่ สองพัน ล่ะ มันเบิกได้ทีละ สองพัน <laughs> ตู้เบิกได้ทีละ สองพัน นะครับ ไม่เป็นไรก็พอดีอ่ะ เราจะเบิก สองพัน พอดีนะครับ โอเค ก็ไปวิ่งไปเอา วิ่งไปซื้อบิตคอยน์นะ โอ้ย แหลกอะไรกันครับเนี่ย มีกระชากนิดนึงนะ <laughs> โอเค ซื้อสามเครื่องเรียบร้อย โอ้โห เราจะเป็นนักขุดบิตคอยน์นะครับ ตอนนี้เป็นเริ่มเหมืองเราเริ่มใหญ่แล้วนะ ในเครื่องก็ห้า เพิ่มอีกสามก็เป็นแปดนะครับ โอ้โห ถ้าวันไหนบิตคอยน์ราคาขึ้นขายไปนี่กำไรเละเทะนะครับ โอเค เราต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเยี่ยวแตกเยี่ยวแตกนะครับ ใกล้ถึงแล้ว ใจเย็น นิดเดียว นิดเดียว เราอยู่ชั้นบนสุดนะ สูงมากเลย โอเค โอเค ถึงแล้ว ห้องน้ำ พี่ห้องน้ำ ปลดปล่อย โล่ง ผมว่านะ แอร์มันทำงานหรือยัง Turn on working อยู่นะครับ แล้วทำไมอุณหภูมิมันไม่ลดลงเลยล่ะ ผมว่าคงจะต้องซื้อมาหลายตัว หลายตัวหน่อยนะ งั้นลองเซตมาที่ ยี่สิบ องศานะ ปึ๊บ ดูซิว่ามันจะลงไหม เอ้ย ลง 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 คงต้องซื้อแอร์มาอีกประมาณสองเครื่อง โอเค ไหนมาดูตังเราเหลือ ตังไม่เหลือแล้วหรือเปล่า ตังในบัญชีพันสามนะครับ แอร์มันประมาณพันสองนี่หว่า เงินติดตัวก็มีไหม ขอเช็คแบงค์แป๊บนึง เงินติดตัวพันสาม เฮ้ย เงินติดตัวสองร้อย โอเค งั้นก็ยี่สิบแปดองศา ผมคงต้องซื้อแอร์มาติดอะ แต่ว่า เออเงินเราจะไม่มีขูดหวยนะ งั้นเอาไว้ก่อนแล้วกัน เรามาทนร้อนอยู่ในห้องก่อนนะครับ ติดไปสามตัวก็น่าจะเพิ่มมาอีกประมาณ สี่ห้า องศาเลยนะ เรามาดูกัน เฮ้ย กดผิด เราจะต้องกด ไอ เปิดกระเป๋า อ่ะ มา ติดตั้ง บิตคอยน์ นะครับ ถ้าไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะ ถ้าราคา บิตคอยน์ ขึ้นเราอาจจะเหรียญมันขึ้นนะ เราจะหักขายเงินแล้วก็มาซื้อแอร์นะครับ ติดตั้งไปสามเครื่อง อันสุดท้าย โอเค เรียบร้อย แล้วก็ใส่โค้ดเข้าไปนะ โอเค โอเค กด F เปิดเครื่อง กด F เปิดเครื่อง ใส่โค้ดเข้าไป กด F เปิดเครื่อง โอเค โอ้โห ดูดิ ห้องนี้เริ่มมีเครื่องขุดบิตคอยน์เยอะนะครับ แล้วก็ <laughs> อุณหภูมิกลับมาที่ สามสิบเอ็ด องศาเหมือนเดิม ไม่เป็นไรก็ทนอยู่ไปก่อนนะ ร้อนแบบนี้ตับแตกแน่นอน อ่ะ เรามีแปดเครื่องนะครับ เครื่องขุด ว้าว รู้สึกว่าค่าไฟนี่น่าจะระเบิดระเบ้อมากเลยนะ เรามาดูเช็คบิลกันก่อน บิล วิค่าไฟสองร้อยโอ้โห ค่าไฟขึ้นมาสองร้อยไอ้บ้า แพงเกิน โอเค รู้สึกว่าแบนเดอร์จะจ่ายเงินให้เราด้วยนะ ค่า stream นะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณหกสิบกว่าดอลลาร์นะ ก็ได้อยู่แหละ ไป เราไปนอนกัน แล้วรอดูนะว่าพรุ่งนี้เหรียญจะขึ้นหรือเปล่าอ๋อเรียบร้อยก็ไปนอน ตื่นมาพร้อมความหวังครับว่าเหรียญเราจะราคาขึ้นแล้วนะ ไหนดูหน่อยสิปึ๊บ โอ้โหร่วงอีกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสามพันสอง โอ้ my god ตอนนี้เราถือไว้ ศูนย์จุดสาม ขายไป ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ได้ไหมเออมันขายศูนย์ได้ไหม หรือว่ามันต้องขายหมดเลยอะเขียนจุดไม่ได้นะครับ ถ้าเราขายขายหมดเลยอะขายหมดเลยมันจะไม่คุ้มนะ งั้นก็ถือไว้ก่อนแล้วกัน โอเค เราคงต้องมา <laughs> หวังพึ่งปาฏิหาริย์นะครับ ถูกหวยอีกสักหนึ่งรอบ มา ก็ stream ไปก่อน เปิด stream โอเค ทุกคนมา วันนี้เรามาลุ้นหวยกันต่อนะครับ แล้วก็มา ขอให้โชคจงสถิตอยู่กับเรา วันนี้มาฝั่งขวาบ้าง เมื่อวานฝั่งซ้ายถูกไปแล้วนะครับ เออ รอบแรกมา เฮ้ย หนึ่งเค หนึ่งเค มา มีโชค มีรางเขา โอ้โห ไม่ได้ อืม นิดเดียว วันนี้จะได้หรือเปล่า รางวัลใหญ่ ไม่มีเลย โอเค ถูกกินนะวันนี้ <laughs> สั่งข้าวกินดีกว่า เซ็งเลยวันนี้ เมื่อวานอยู่อย่างราชานะครับ วันนี้อยู่อย่างยาจก เอาเป็นสเต็กอย่างเดียวก็พอ <laughs> แล้วทำไมวันนี้เราคุยกับอันนี้กันเยอะจัง มันขึ้นมารัวๆเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยก็วันนี้ขอปิด stream ไว้เท่านี้นะทุกคน แต่ว่ามันมี energy เหลือฮะ เรา stream อะไรให้ดูดิ คุยเล่นไปแล้วกัน เออ ตอนนี้ Steam Toxin เราก็ลดลงมาเหลือ เก้าสิบ แล้วนะครับ เออ เยี่ยมมากเลย ไล่ลบไอ้พวก toxin ออกไปนะครับ พวกนี้นิสัยไม่ดี อ่ะ โอเค ก็ ห้าสิบ แล้วก็ stop เลยก็ได้ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะทุกคน อาหารมาส่งพอดีเนาะ เรามาดูช่อง YouTube กันบ้างนะครับ รายได้เราก็ โอเค ก็เหมือนเดิมนะ ก็ ห้า ดอล เจ็ด ดอลนะครับ ก็ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าเราจะซื้อเจ้าเครื่องบิตขุดบิตคอยน์ได้ตันที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อวานผมเพิ่งอัพ perk ไปใช่ปะ เพิ่ม เอ่อ limit ในการเป็นเจ้าของเครื่องขุดนะครับ โอเค อัพโหลดหมดแล้ว ก็เรียบร้อย ไป กินข้าวแล้วก็ไปทำงานกัน นี่นะครับ เอ้ย ของมาส่ง เออ ลืมไป เรามีการ์ดจอตัวนี้เลย ตั้งโชว์ก่อน ปึ๊บ เออ นี่ โอ้โห การ์ดจอใหม่ล่าสุด แล้วก็แรมนะครับ แรมแปดจิกที่เพิ่งซื้อมา นี่เลย การลงทุนของเรา เราคงต้อง อ่า stream เคาน์ต้าซิลิก้าแล้วล่ะ ใช่ปะ เก็บ rank นะครับ เผื่อเราจะไปแข่งทัวร์นาเมนต์งี้ นี่ ดู ว้าว สวยมากเลยนะ เป็นการ์ดจอที่แบบหรูหรานะครับ โอเค ก็เอาไปใส่ในคอมพิวเตอร์เรา เดี๋ยวก่อน เราต้อง turn off ก่อนนะครับ โอเค ใส่ช่องที่สองได้ว่าไม่ได้ คงต้องวางทับมานะ เฮ้ย ใส่สองอันได้เหรอ เพิ่งรู้แล้วเนี่ย อ่ะลองไหนลองใส่สองอัน แล้วก็หยิบ อย่าหยิบผิดนะ อ่ะ เดี๋ยว หยิบทั้งโต๊ะมาได้จัดห้องใหม่นะ โอเค ใส่แรมเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ สตาร์ทคอมพิวเตอร์ อ่า ผมคงจะต้องหาเงินมาเปลี่ยนจอละ จอเรามันเริ่มเก่าไปละ Legendary นะครับ ตอนนี้ก็ลืมไปเลย เราต้องรีบไปทำงานละ ทันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ถึงแล้ว ทันหรือเปล่าเนี่ย ยังไง เข้า โอ้โห ทัน ทำงานไปนะครับ โอเค รู้สึกว่าตอนนี้เรา เราไม่ต้องมาทำงานเราก็ได้ปะ ผมว่าผมจะ stream ยาวเลย ไหนๆก็ได้การ์ดจอใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลาออกจากงานเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องมาวิ่งแบบไปไปมาๆแบบนี้นะ ก็ดีเหมือนกันนะ โอเค ส่วนพลังงานเราซื้ออาหารมากินได้ใช่ปะ ก็ได้อยู่นะ โอเค ปิดห้องเลยแล้วกัน ไหนๆก็จะไม่ไปไหนละ เอ้ย ลืมซื้อตู้เย็น เดี๋ยวเรามีเงินก่อน มันจะทำให้เราเก็บอาหารได้นานขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เข้าห้องน้ำก่อน โอเค เรียบร้อย อาบน้ำด้วย อ่า สดชื่น ห้องเรามัน สามสิบ องศา <laughs> โอเค งั้นวันนี้ขอนอนกันละกัน แล้วพรุ่งนี้เรามาเริ่ม stream ยาวเลยแล้วกัน โอเค นอนหลับไป รอสักครู่หนึ่ง เอาละ เช้าแห่งการ stream เต็มวันก็มาแล้ว วันนี้เราจะเหมือนเดิมนะครับ เปิด สตรีมมิ่งมาก่อนนะ เราจะ stream ยาวจนกว่าพลังงานจะเต็ม เอ่อ จะหมดนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดมา ขูดหวยต่อ ฝั่งขวาเอาสู้เขาหน่อย ฝั่งซ้ายวันก่อนเขาแบบ ให้สองรางวัลเลยนะ โอเค หุ้ย level up นะครับ เออ ห้าร้อยมาแล้ว ได้อยู่ ห้าร้อยก็เอานะ ตอนนี้ เอามาอีก ห้าร้อยได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าจะได้รางวัลใหญ่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไม่ได้ ก็ได้รางวัลยิบย่อยนะครับ ห้าร้อย สองครั้ง แล้วก็นอกนั้นก็ ร้อยหนึ่ง ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ นี่เงินเราพันหกแล้ว จากนั้นเราซื้ออาหารมากินดีกว่า เอาเป็นสเต็กกับ ไอติม วันนี้ถูกหวย นิดหน่อยก็ มีเงินพอซื้ออยู่นะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค แล้วเรามาดูบิลเราหน่อยว่ามีไหม โอ้โห โดนแฮ็ก แล้วเมื่อกี้บิลผมเห็น ค่าไฟโคตรแพงเลยนะ <laughs> ใช่ปะ โอเค เรามา จัดการไอ้ลูคัสก่อน A R T L A R T L โอเค ไม่แดกหรอกไอ้ลูคัส ไอ้หมอนี่ ค่าไฟสามร้อยเกือบสี่ร้อยโอ้โห ดีนะถูกหวยไม่มีเงินจ่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิด stream ทิ้งไว้ก่อน แล้วก็เดินไปกินอาหาร เอาละอาหารมาส่งหน่อยมากินหน่อยสิ โอเค บวก stamina สิบเจ็ด แล้วไอศครีมล่ะ ไม่บอกแฮะ ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนเราจะอัพ อัพ perk เราได้แล้วมา อัพเป็นอะไรดี อันนี้คืออะไร เราสามารถเพิ่มจำนวนการ ซื้อเครื่องบิตคอยน์โอเคเลินไปเลย มันต้องอันนี้อยู่แล้ว ตอนนี้เราหารายได้จาก เอ่อ เอ่อ อะไรนะ <laughs> เราหารายได้จากการขุดบิตคอยน์นะครับ แล้วก็ดูเหมือน โอ้โห อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมาอีกแล้ว อันนี้คืออะไร เราจะทำให้เข้าห้องน้ำน้อยลงเหรอ ฝั่งซ้ายก็ได้อยู่นะ เอาเป็นอันนี้แหละ จะได้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยนะครับ อ่ะ โอเค ก็ปิดไป ตอนนี้เรา stream ทิ้งเอาไว้สินะ เฮ้ย ยังมีแต้มอัพอีกหนึ่งเหรอ อันนี้คืออะไร เราจะ อ่า เฟซบุ๊ก ก็คืออาหารจะอยู่ได้นานขึ้น ว้าว เอาเป็นอันนี้ละกัน <laughs> ซูทูบนะครับ หารายได้ของเรา อ๋อ ไม่มีละ นึกว่าเหลือค่ามงกุฎไม่เหลือแล้วนะครับ โอเค ก็ มาคุยกับคอมเมนต์เราหน่อยปุ๊บ อ่า โอเค ทุกคนมาแล้วนะครับ แล้วเงินตอนนี้เหลือหกร้อย <laughs> โอ้ my god ตอนนี้พลังงานเราเหลืออะไร เปิดหน้า stream ขึ้นมาสิ เหลือสี่สิบเอ็ด ไม่พอ เอ่อ เล่นเคาน์ต้าแน่เลย งั้นพรุ่งนี้แล้วกัน เปิดบิน วันนี้ได้เท่าไหร่ร้อยกว่านะครับ โอเคเลย ใช้ได้ใช้ได้ เอาละ ชาวสตรีมเมอร์ทุกคน เราขอปิดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน stop นะครับปึ๊บ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ Energy ก็ขอปิดก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ ขอมาดู Streamlabs ก่อน โอ้โห ยอด donate ก็เยอะอยู่นะ นี่นี่ดูเลย เริ่มมีคน donate เยอะขึ้นนะครับ ว้าว ใช้ได้ใช้ได้ โอเค แล้วก็มาดูช่อง YouTube เราหน่อย ทำกำไรได้อยู่นะ อ่ะ เราอัปโหลดของวันนี้ไป ปึ๊บ ขึ้นสู่ Publish โอเค อันนี้คืออะไร Get Paid จ่ายเงินเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เรามาดูราคา Bitcoin กัน เฮ้ย เหรียญคริปโตกันนะครับ วันนี้ราคาขึ้นเรื่อยเอ้ย ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ได้อยู่ แล้วก็เหรียญเราถือไว้ ศูนย์จุดสี่ เกือบ ศูนย์จุดห้า แล้ว ถ้าเราขายก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่ายังไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ก็ถือยาวๆไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็คงต้องหาเงินมาจ่ายค่าไฟนะครับ เอาละ เข้าห้องน้ำก่อน อ้าย โล่งเลย เอาละก็เช้าวันใหม่นะครับ ก็เราจะมา stream เกมกัน แล้ว <laughs> อุณหภูมิในห้อง สามสิบสี่ ทำไมมันเพิ่มขึ้นขนาดนี้ล่ะ เยอะมากเลยนะครับ มา เรามาดูคริปโตกันว่าวันนี้ราคาขึ้นไหม ตกอีกแล้ว แล้วตกทุกวี่ทุกวันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ยิ่งเราขุดเท่าไหร่ราคามันตกนะ เหมือนมันแกล้งเราอะ ไม่เป็นไรก็ ขุดหวย แล้ววันนี้จะยังไม่ stream จนกว่าเราจะขูดหวยอะไรเสร็จก็ stream เล่นเคาต้าซิลิก้านะครับ มาลองการ์ดจอใหม่เรากันดู มาดูฝั่งขวามา วันนี้ได้รางวัลใหญ่หรือเปล่า สองครั้งแรกได้ยี่สิบ โอเค ไม่ได้อะไรเลยวันนี้ ตังค์เหลือสามร้อยแล้วด้วย โอ้ my god นี่มันแย่จริงๆ เข้าขั้นวิกฤตแล้วครับ ตามเลยตังเรา โอเค ไม่เป็นไร เรามา stream เคาต้าซิลิก้ากัน ก็ไปเปิด stream วันนี้เป็นเกมนะครับ start stream ไปเลย เอาล่ะทุกคนสวัสดีนะครับ แล้วก็เปิด stream ขึ้นมา เคาต้าซิลิก้าดาวน์โหลดแล้วก็มา เรามาลองการ์ดจอใหม่กันดูนะครับว่ามันจะลื่นปลื้ดหรือเปล่า สามศูนย์แปดศูนย์นะ โคตรโหด <laughs> มา start rank โอเค รอสิบวินาที เจอห้องจนได้นะครับ ตอนนี้ยอดคนดูอยู่ที่หกสิบเก้านะ รู้สึกว่าเริ่มเยอะขึ้นนะครับ โอเค ก็ มาพร้อมแล้ว วันนี้จะเล่นเป็นฝั่งตำรวจเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ รู้สึกมันจะหน่วงๆอยู่นะ ก็ถือว่าลื่นอยู่แหละ นี่ครับ ลื่นกว่าเดิม อ่ะ โอเค เรา บุกทางยาว เอ้ย ไปทางสั้นดีกว่า ทาง ทางยาวรู้สึกว่า part แล้วจะตายบ่อยนะ โอเค เรามาฝั่งขวากันบ้าง ทางอุโมงค์นะครับ ปึ๊บปึ๊บ มีไหม ไม่มี เดี๋ยว เอ่อ มีปืนกลกันแล้วเหรอ มันตาแรกไม่ใช่เหรอ <laughs> ไปเอามาจากไหนกัน ฮัลโหล แฮกปะเนี่ย แฮกเงินนะ มีคนแฮกเงิน มา อยู่ไหนกันหมดเนี่ย เอ่อ น่าจะอยู่ขวายาวเลยนะ มีศพอยู่ตรงนี้ อันนั้นเพื่อนเรานะครับ โอเค แสดงว่าอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลย มีไหม ปึ๊บปึ๊บ นั่นไง โยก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  โอเค เรียบร้อย เอาละ ก็ ตายไหม ตาย มีคนหลบอยู่ตรงนี้ วิ่งหนีไปแล้ว กระโดดยิง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โดนสองนัด โอ้โห เรียบร้อย แลกคู่แต่ผมไม่ตายนะ damage cancel โอเค ได้เงินมา ซื้อเป็นอันนี้เลย เอ็ม สิบหก นะครับ เล่นของแรงเลย ไปเหมือนเดิมเราจะบุกฝั่งขวานะครับ รอบนี้ ดู เอฟ พี เอส ดิ อยู่ที่ สามสิบเก้า แล้วนะ ข้างหน้า เคลียร์ โอเค ต่อไปก็ มีไหม มีอีกไหม เฮ้ย ยิงกันตรงกลางแน่เลย ใช่ไหม โอเค เพื่อนเราตายสอง โอ้โห เอาแล้วกดดันที่เรานะครับ จะต้อง เฮ้ย นั่นนั่นนั่นใช่ไหม โอ้โห ยิงไม่ทัน เอ่อ เข้าอุโมงค์ไปแล้ว อุโมงค์ขวานี่นะ นั่นไง โอเค เคลียร์ เราไปหลอยหลัง หรือว่าไปทางนี้ดี ทางนี้ดีกว่านะครับ หลอยหลังมันยาวเกิน งั้นเรามาตรงนี้ อ่ะ มีปะ ปึ๊บปึ๊บ มี มี เออ เข้าหัว ตายสองนะครับ มีตรงนั้น ตรงกล่อง เรียบร้อย โอ้โห เพื่อนยิงตัวข้างล่างพอดีเลย รอบนี้มาเหนือนะครับ งั้นเราซื้อเกาะแล้วกัน มีเงินเหลือนะ ไป โอเค ไปฝั่งขวาเหมือนเดิม ฝั่งนี้ work ฝั่งนี้ work กระโดดไปเลย แล้วก็ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดนะครับ ทำให้เรายิงโดนด้วยแหละ ครั้งที่ผ่านมามันประมาณ ยี่สิบมั้ง frame rate อะ มันหน่วงๆนะ รอบนี้ สามสิบ นะครับ โอเค คุยกับคนดูสักหน่อย ปึ๊บ มีไหม ชอบอยู่ตรงกลางกันนะพวกโจร <laughs> ชอบไปออนอยู่เนี่ย แล้วก็มีไหม ไม่มี โอเค เคลียร์ เราไปเช็คฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งขวานะครับ โอ้โห ตำรวจตายเกลื่อนเลย รู้สึกมันกำลังบุกมานะครับ ปึ๊บ ตาย โอเค โอ้โห easy วันเนี้ย บวก ยี่สิบแปด point โอเค rank จะ up แล้วนะครับ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โค้ดไป ดูนี่ เหลือ stream โอ้โห พลังงานหมดพอดี <laughs> stream มันหยุดเองนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะไลฟ์สดไว้เท่านี้นะ มาดูกันมันมีคนบริจาคให้เราไหม donate นะครับ หกดอล สองดอล สิบแปด หนึ่ง เค หนึ่งดอล เก้าดอล ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อ่า โอเค ได้อยู่ เรามาดูบิล มีบิลไหม อย่าเพิ่งมาเลยไม่มีตังค์จ่ายครับ <laughs> โอเค เรียบร้อย
And now I know my heart is a ghost town.